เนื่องจากว่าทุกวันนี้เนาะเรื่องความปลอดภัยในสังคมมันก็เริ่มแบบลดน้อยลง
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านตลอดคนที่เรารักอยู่ในบ้านเงี้ยเราก็ต้องแบบปกป้องเขาให้มันดีที่สุดนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อแจงนะคะ บัณฑิตานาใจคง ก็ประกอบอาชีพหมอนะคะ แล้วก็ทำคลินิกเสริมความงามนะคะ
หมอตั้มนะครับ ชื่อนายแพทย์พงศักดิ์พดาศรีนะครับ เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามครับ เราก็อยู่คอนโดกันมาก่อนทั้งคุณหมอแจงแล้วก็ผมนะครับ พื้นที่มันก็จำกัดเหมาะสำหรับแบบอยู่คนเดียวหรือสองคน
หลังจากแต่งงานก็คือ plan มีลูก ก็เลยลองหาหมู่บ้าน โจทย์ก็คือจริงๆหนึ่งหลังใหญ่ เรื่องของความสวยงาม ชอบ feel รีสอร์ท <laughs> ต้องย้ำว่าเป็นคนชอบ feel รีสอร์ท แล้วก็อยากให้ โครงการที่เรามาซื้อ หรือสมมติถ้าเราสร้างบ้านเองก็อยากมีต้นไม้เยอะๆเหมือนรีสอร์ท มีเพื่อนซื้อหมู่บ้านอื่นใน LandandHouse ก่อนนะคะ ทุกคนจะรีวิวเรื่องความปลอดภัยว่าแบบดีมาก เราก็เริ่มมองหาแล้วว่าบ้านในอุดรมีที่ไหนบ้าง จริงๆก็ดูหลายโครงการพอมารู้ว่ามีนันทวันเราก็ชอบทำเลตรงนี้เนื่องจากว่าใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียน ใกล้ห้าง <laughs> แล้วก็ใกล้ที่ทำงาน ซึ่งนันทวันอยู่แบบตรงกลางของทุกอย่างเราพอดี แล้วก็เรื่องเพื่อนบ้านต้องมีคุณภาพด้วยค่ะ พอมาดูตัวบ้าน
พื้นที่ของ LandandHouse จะจะค่อนข้างกว้างกว่า
อืม
สวนร่มรื่นกว่า ไม่แออัด
แล้วก็ตัวบ้านอยู่ห่างกันเนาะ มันไม่ชิดกัน
ห่างกันไม่ชิดกันมาก
วัสดุหนาแน่น ดูตั้งแต่กระเบื้อง ห้องน้ำ ไฟ แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ
การตกแต่งภายใน
การตกแต่งภายในด้วย
คือเราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลย ก็สามารถแบบเข้ามาอยู่ได้เลย
พออยู่หมู่บ้านตัวเอง มีต้นไม้เยอะ มันก็ตื่นเช้ากลับบ้านมาเราเห็นบ้านเรา มันก็รู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์ โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้อยู่ตัวบ้านค่อนข้างเยอะ รู้สึกมันได้พักผ่อน ตอนนี้อยู่มาประมาณสองปีเข้าปีที่สามนะคะ ก็ ก็ยังดีเหมือนวันแรกที่เข้ามา เพียงแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการแบบ เสื่อมสภาพของสิ่งที่เราใช้ พอมีการแจ้งซ่อมไปก็เจ้าหน้าที่ก็มาแก้ไขให้ก็ค่อนข้างรวดเร็ว ก็คือประทับใจตรงนี้ด้วย เพราะว่าบางทีเราก็ซ่อมเองไม่เป็น หรือไม่ได้มีเวลาที่จะไปหาอุปกรณ์อะไรเอง ชอบในเรื่องของความสงบ แล้วก็ความสะดวกสบาย คลับเฮาส์สวย
ครับ แล้วก็มีความ luxury เยอะอยู่ครับสระว่ายน้ำก็มีทั้งสระผู้ใหญ่สระเด็ก
น้ำ
ก็กว้างดี พวกเครื่อง
ออกกำลังกาย
ฟิตเนสออกกำลังกายก็เหมือนกับที่พวกฟิตเนสแบบ
ระดับท็อปเนาะ
ระดับท็อปเลย
คือใช้ของเกรดดี
ครับเพียงพอ
อุปกรณ์คือทุกอย่างก็ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ถือว่าคอนเซปต์ที่บอกว่าเป็น the best of luxury ก็เป็นเรื่องจริง <laughs> ก็คือไม่ได้พูดแบบโอ้อวดเกินไปนะคะ ทำให้เราแบบอยู่สบายสุขสบาย ไม่ต้องมามีปัญหากังวลเรื่องตัวบ้าน ก็เอาสติสมาธิไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องสร้างรายได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างอื่นให้มีความสุข